รารอแล้วใช่ครับก็วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับที่ที่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วอะไรเงี้ยความตั้งใจของทีมงานความตั้งใจของนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นแล้ว,ลวตื่นเต้นแล้วเนี่ยตื่นเต้นมากผู้พิพากษาตื่นเต้นจริงขอบอันนี้แฟนมาแบดให้การต้อนรับนดีโอ้โหวันนี้นะครับมากันเยอะมากขอบนะครับปฟนทุกคนเลยว่าเป็นยังไงครับวันนี้ใกล้แล้วเนาะวันนี้ทหารี่แหละทราบกินาตื่นเต้นครับตืบ่นเต้น แค่แท้พี่ไม้เลยผมว่ออา,า,าพมว่าผู้ตกลงปะกัศของพี่ไม้ก็ได้แล้วจริงเล่นมากครับค,คือจากที่เราไปถ่ายมาเนาะเราได้ถ่ายตัวเรสร็จทุกอย่างมาเนาะก็เห็นเพราะแบบว่าทุกคนตั้งใจขนาดแ,แบบเราบอกว่ามันมันมันสุดมากจริงครับเพราะตอนนี้ทุกคนจะได้ดูแล,แล้วได้รับชมแล้วก็หลังเทครับผมแค่สองวันที่เก้าดูแล้วครับผมครับผมก็รู้สึกอยากจะบอกตื่นเต้นและดีใจแต <c oughs> ่มันก็จะซ้ำทุกคนเนาะแต่ว่าก็ดีใจมากๆครับผมที่มาถึงวันนี้ ทุกคนทำงานนะรวมถึงตัวเราแล้วก็พี่ๆนักแสดงแล้วพี่ไม้ด้วยต่างไปตะเวนโลเคชั่นต่างๆต่างไปถ่ายในที่ที่ไม่ได้สะดวกนะแต่ว่าแต่ลปีนะแต่ทุกคนก็ชอบใช่ครับแต่พอเห็นภาพออกมาแล้วพอได้ไปทํางานกับทุกคนได้ประสบการณ์ต่างๆมาก็รู้สึกว่าคุ้มครับก็หวังว่าจะคุ้มสับสมัครคนดูเหมือนกันอ่าเห็นที่แต่ลู้รายการเรื่องหลังเมื่อกี้นี้ก็คือทุกมตัวใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็อยากดูมากๆแล้วล่ะค่ะ เห็นค่ะว่ามันคิดกดปาดของทุกคนจริงๆค่ะดูทุกคนตั้งใจมากๆเลยก็ยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนกันค่ะทีนี้ใครลงทีนี้ครับไปงานตื่นเต้นมากครับเป็นการทำงานครั้งแรกแบบมีบทปกติไม่มีบทก็รอลู้ว่าเแกจะเล่นออกมาอไรแจมาปิดท้ายก็ดีใจครับที่ไฟตา ผมว่ามันเป็น,ปน,ปน,ปนคุณพยโนนะครับเป็นเครื่องรางของขลังอีกแบบหนึง่งซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนที่รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึง่งก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะลึกลับจะน่ากลัวแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มาชมกันนายกิสิิได้ไหมว่าตั้งเป้าไว้เต็มที่ครับ <laughs> ตั้งเป้าปไว้สูตรครับฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนกลุม่มดูดังไทยด้วยนะครับเรื่องนี้พวกเราตั้งใจกันมากยังไงก็ดูหลังไทยกันนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีคุณภาพแล้วก็ทุกคนจะชอบครับผมขอบคุณครับเก้า <9 S 1> <9 S 2> มีนาเจอกันนะเกีนา, <9 S 2> นาเจอกันแน่นอนครับผม okay, ขอบคุณคมาก